สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมไปเดินตลาดมาครับ ไปเดินตลาดตลาดสดในอำ
ไม่ ไม่ใช่เอาของลูกมา
ไปเดินตลาดในอำเภอนะครับ ผมไปเห็นอันนี้ครับ มันดูเก๋ไก๋ดีนะครับ ดูแบบขี้ขุขี้ขุดีนะ ก็เลยไปซิลมาหนึ่งตัวครับเนี่ย ไปจัดมาหนึ่งตัวครับมันมีหลายสีนะครับ
อยู่ดีๆอยู่ดี
มันมีหลายอย่างเลย แต่สีนี้ดูดูมันหวานแหววดีครับ ผมชอบสีนี้ครับ ดูมันมันหวานแหววดีครับ แล้วคอยดูนะครับ มันมีอะไรพิเศษนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ว้าว ว้าว
ๆหูข้างนี้เดี้ยง
เอ้ามีเรื่องอ่ะ
ไม่เดี้ยงไม่เดี้ยงแต่ว่ามัน
นี่ครับเรากดปุ่มสองข้างนะครับ เราก็ทำแบบเดินเนียนๆไปนะแล้วเรากดปุ่มแล้วครับ นะครับ แล้วคนเขาก็จะมองเรานะครับ นี่ครับ เวลาเราไปไปที่ท่องเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะๆนะเราเดินไปแล้วก็เอามือจับเนี่ย เดินไป
ใส่ให้ลูกอ่ะ
คนเขาก็จะมองเรานะครับ ก็เป็นจุดเด่นนะครับ ในวงสังคมฮ่าฮ่าฮ่า
พี่วิวพี่วิวใส่ดูดิพี่วิวใส่ดิ
เอามาลองใส่หนะครับ ลองใส่ดู ลองใส่ดูสิ
วิวใส่แล้วลูกอ่ะ โอเคโอ้วิวใส่แล้ว
อ่าบีบเลยบีบเลยบีบบีบ
บีบแรงๆอึบ อึบ
หูเดี้ยงอ่ะ
โอ้ยหูข้างนี้เดี้ยงไม่มีแรง
หูเดี้ยงอ่ะ
แต่ง
เอ้าเมื่อกี้ทำไมมันเป็นอย่างอ่ะ
ได้เนี่ยแบบนี้
บีบบีบเลยบีบบีบข้างนี้ข้างนี้
ยังไง
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ลูกบีบไม่แรงไง
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่า แรงไม่มี
โอ้โหแหลมมากเลยครับ
เอาอีกข้างจ้ะอีกข้าง
บีบนะครับบีบเลย
บีบพร้อมกัน
บีบ ครับ
โอเค
ลองไปหามาเล่นดูนะครับ ผมว่ามันดูเท่ดีนะครับ